อันนี้เราได้พริกมานะคะ พริกที่เผ็ดติดหนึ่งในสิบของโลก เดี๋ยวเราจะมาปลูกกัน นี่นะคะ อันนี้เขาก็เริ่มแห้งหน่อยละ จากที่ได้มานี่ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ นี่ก็เริ่มแห้ง เม็ดจะสีแดงมากนะ แต่ว่าในกล้องจะออกส้มๆนิดนึง เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆ นี่ลองเอาไปกินแล้วนะคะ <laughs> เผ็ดมาก เผ็ดจนน่ากลัว แต่ตามจริงก็มีที่เพาะไว้บ้างแล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่แต่ทีเนี้ยเขาเหมือนกับไม่ค่อยทนโรคเท่าไหร่ พอเวลาเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีหอยตัวเล็กๆ ตัวแหลมๆมามากิน เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่เพาะไว้ ในกระถาง นี่ค่ะนี่จะเพาะไว้ แต่ต้นพวกนี้เห็นไหมคะ จะโดนกินใบหมดเลย จะมีหอยตัวน้อยๆตัวแหลมๆอะแถวๆดินเนี่ยมันจะกินหมดเลย อันนี้ก็คือขึ้น อันนี้ก็คือ โดนหอยกินหมดแล้ว หอยก็จะกินใบใบอ่อนนะคะ อันนี้ก็คือยังอยู่ นี่ก็เพราะสามสี่วันก็ก็คือขึ้นแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยต้นเนี้ยพวกนี้ห้าวันละ อย่างที่อย่างเงี้ยที่ออกมาเนี่ยก็คือเพิ่งงอกไม่นาน พอเพิ่งงอกไม่นานเนี่ย มันก็จะกิน หอยมันก็จะกินหมด ยังหาตัวไม่เจอเลยนี่ไงนี่ไง นี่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  ก็เรียกว่าหอยอะไรอะ ตัวน้อยๆ เนี่ย นี่ตัวเล็กอยู่เนี่ยตัวเล็กอะมองไม่เห็นมันจะกินดีจังเลย เดี๋ยวรอดูวันเติบโตของเขาเนาะ แต่ก็มีหลายเม็ดเดี๋ยวก็เพาะเรื่อยๆ อันนี้เอา พริกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นดอกพริก แล้วก็นี่เม็ดพริกที่ติดลูกแล้วนะคะ แต่ว่า เขาสลัดขั้วหลุดอะค่ะ เหมือนเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ เจอฝนเยอะด้วยค่ะ ก็เลยยังไม่ติดลูกที่สมบูรณ์ ติดเม็ดที่สมบูรณ์เท่าไหร่ เสียดายเหมือนกันนะคะ อย่างเงี้ย สลัดทิ้ง หลายอันมากเลยค่ะ